เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำจอคุ้มๆนะครับ จอที่สเปคดีราคาถูกกันนะครับ ตั้งแต่งบต้นๆอย่าง 2-3 พันไปจนถึงงบหมื่นหมื่นกลางๆเลยนะครับ ก็เอาทั้งสายทำงานแล้วก็ทั้งเล่นเกมด้วยนะครับ หลากหลายแบบเอาไว้ครบเลยนะครับ ก็จะมีอะไรกันบ้างไปดูเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ Shopee อีกแล้วนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกเจ้าเว็บนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นเว็บที่คือใครๆก็ลงของได้นะครับ มันตัดราคากันเยอะมากนะครับ แต่เราก็ต้องคัดร้านที่ดีๆด้วยนะ ซึ่งผมเนี่ยได้คัดสเปคไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะนะครับ มีทั้งหมด 10 ตัวนะครับที่น่าสนใจนะ ก็เดี๋ยวจะมาไล่จากตัวที่ถูกที่สุดไปตัวที่แพงที่สุดแล้วกัน ซึ่งผมก็จะมีทั้งการคัดร้านคัดรีวิวมาให้แล้วนะครับ ซึ่งบางส่วนก็จะเป็นของ Shopee Mall ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจกวาร์ปเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดซื้อกันได้นะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะรอลดก็ได้นะครับ ว่าพวกเว็บพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งคูปองนะครับ สุ่มแจกตลอดนะครับ รวมถึงเทศกาลลดที่เรียกได้ว่าแทบจะจัดทุกเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ซื้อตอนลดก็จะดีที่สุดนะ ก็มาดูที่สเปคแรกกันเลยดีกว่านะครับ สเปคแรกนะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ AOC 22B2H67 นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคา 2,490 นะครับ เป็นจอ VA นะครับ ขนาด 21.5 นิ้ว Full HD 75Hz นะครับ Refresh Rate ที่ 6.5 millisec Contrast Ratio 600 ต่อ 1 นะครับ และความสว่างอยู่ที่ 250 แคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับ ตัวนี้มีมุมมอง 178/178 เลย แล้วก็ค่าสีเนี่ย NTSC 86% นะครับ มี FreeSync มี Flicker Free มี Low Blue Light ถนอมสายตานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ถ้าคุณเน้นประหยัดอะนะครับ 2-3 พันอะจะทำงานจะเล่นเกมตัวนี้ก็ได้หมดนะ แล้วก็เป็นตัวที่มันครบเลยอะมันจบได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สเปคดีมากๆนะครับ และสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ อย่างค่าที่ผมบอกไปนะครับ ก็มาอธิบายกันก่อนเลยแล้วกันนะ เอาไว้ใช้สำหรับเดี๋ยวเวลาผมพูดทั้งคลิปแล้วคุณจะฟังไม่รู้เรื่องเอานะครับ ก็ Panel VA นะครับ Panel VA ก็ Panel หลักๆเนี่ยมันจะมี IPS VA แล้วก็ TN นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยที่พัฒนาออกมาได้ดีๆจนแตกต่างนะ ก็จะมี VA แล้วก็ IPS นะครับ ซึ่ง IPS เนี่ยเด่นๆเลยนะครับ คือสีตรงสีไม่เพี้ยนนะครับ เวลาคุณมองซ้ายมองขวาตีลังกามองตะแคงจอมอง หรือจะใช้วิธีพิสดารต่างๆเนี่ย ถ้ามุมมองมันไม่ตรงเนี่ยสีมันจะแปลกๆนะครับ คือมันจะมืดบ้างหรือสีอาจจะเพี้ยนบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะวัดเป็นค่ามุมมองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย IPS จะเด่นด้านนี้มากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย VA ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ตัวนี้มุมมอง 178/178 คือค่าสูงสุดและเต็มเลยนั่นเองนะครับ ส่วน refresh rate กับ contrast ratio เนี่ย refresh rate คือยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ประมาณนี้คือเป็นค่าที่เม็ดสีกว่าจะเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีอื่นแล้วกลับมาเป็นสีเทาอีกทีนะครับ คือเป็น gray to gray นะครับ แล้วก็ contrast ratio เนี่ยคือเป็นค่าความมืดสว่างนะครับ คือถ้ายิ่งเยอะเนี่ยมันจะมืดได้สมจริงกว่านะครับ คือมันจะมืดได้มืดขึ้น ส่วนสว่างก็จะสว่างได้สดใสขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนค่าความสว่างของจอเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นแคนเดล่าต่อตารางเมตร ส่วน Full HD 75 Hz อะไรพวกนี้คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนอะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนค่าสีเนี่ยมันจะมีหลายมาตรฐานมากนะครับ ตั้งแต่ DPI P3 นะครับ เจ๋งสุด sRGB ก็ดี NTSC ก็ดีนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยทำได้ 86% เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าจอ 3-4 พันทั่วไปอีกนะ ดังนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆนะครับ ถ้าคุณต้องการเนี่ยก็จัดได้นะครับ แล้วก็งบนี้เนี่ยได้ Full HD 75 Hz เลยนะครับ เอาจริงๆถึงค่าอื่นจะแย่หมดอะแต่คุณได้ Full HD 75 Hz อะ2,500 ก็ผมว่าคุ้มแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสเปคอย่างอื่นก็ยังเด่นอีกด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่คุ้มมากๆตัวหนึ่งนะครับมาดูตัวอื่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะขยับงบไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น Samsung นะครับ LS22R350 FHE XXT นะครับ ตัวนี้ราคา 2,950 นะครับ ก็เป็นจอ 21.5 นิ้ว IPS Full HD 75 Hz แล้วก็ refresh rate ที่ 5 millisec นะครับ ได้ contrast ratio 1000 ต่อ 1 นะครับ ซึ่งสูงกว่าตัวที่แล้วเนี่ยเกือบ 2 เท่าเลยนะ มุมมอง 178/178 นะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะไม่ปล่อยให้ตัวไหนที่ผมเอามาเนี่ยสีเพี้ยนเด็ดขาดนะครับ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะครับ ดังนั้นแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ จอที่ผมคัดสรรมาเนี่ยดีทุกตัวไม่ว่าคุณจะซื้อตัวที่มันถูกแค่ไหนก็ตามนะครับ ค่าสีอยู่ที่ 72% NTSC นะครับ น้อยกว่าตัวก่อนนิดหน่อยนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 250 แคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าค่าสีเนี่ยจะแย่กว่าตัวที่แล้วเนี่ยนิดนึงนะครับ แต่ว่าค่า contrast ratio เนี่ยจะมากกว่า แล้วก็รองรับฟีเจอร์มากมายนะครับ เช่น Eco Saving Plus นะครับ Eye Saver Mode Flicker Free รองรับ FreeSync ด้วย มี Game Mode มี Samsung Magic Bright นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าแพงกว่าอีกประมาณ 500 เนี่ย ก็ได้ค่า stat ส่วนอื่นที่เพิ่มขึ้นมาพอตัวเลยนะ ยกเว้นค่าสีที่ห่วยลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ และตัวต่อไปนะครับ เป็น Dell SE 2419HR นะครับ ตัวนี้ราคา 3,459 บาทนะครับ เป็นจอขนาด 23.8 นิ้วนะครับ สเปคเหมือน Samsung ตัวที่แล้วเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะมี Response Time ที่ 4 millisec เท่านั้นนะครับ ก็คือต่ำสุดเนี่ย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีหลายโหมดนะครับ ซึ่งเราจะสามารถปรับให้เป็น 4 millisec ได้ใน Extreme Mode นะครับ ถ้า Normal Mode น่าจะอยู่ที่ 5 millisec นะ แล้วก็จะได้จอที่ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวก่อนจะเป็นจอ 21.5 นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ 23.8 นะครับ Panel เป็น IPS นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เอาง่ายๆคือราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีก 500 เนี่ย คุณได้จอที่ใหญ่ขึ้นหน่อย แล้วก็ค่า refresh rate ที่ดีกว่าหน่อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนคุณคิดว่ามันคุ้มไหมหรือเหมาะสมกับที่คุณควรจะเลือกไหมเนี่ย ก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของ Dell เนี่ยผมมองว่าประกัน Dell เนี่ยเจ๋งสุดๆเลยนะครับแล้วก็ Dell เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทนมากๆนะครับจอที่ผมใช้เองก็เป็นจอ Dell เหมือนกันนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยจะ 5 ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับก็ยังอยู่ดีและสามารถใช้งานได้นะครับคือบอกเลยว่าโคตรทนแล้วก็ประกันเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแจ่มนะอีก500ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าก็โอเคอยู่นะครับส่วนคุณจะว่ายังไงก็ตามสบายนะครับยังมีสเปคอื่นๆอีกมากมายไว้ให้เลือกนะครับในงบประมาณไม่กี่พันเนี่ยก็ยังมีอีก 2-3 ตัวที่น่าสนใจนะครับลองดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายนะครับมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตัวต่อไปนะครับได้แก่ Samsung Monitor Gaming Curve นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Full HD 144Hz นะครับคือมันจะมีหลายความชัดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาแค่ 5,090 บาทนะครับเป็นจอ 24 นิ้ว VA Panel นะครับ Full HD 144Hz ตัวนี้เนี่ยเป็นจอโค้งด้วยนะครับสังเกตมันจะเป็นค่อนข้างโค้งนะครับโค้งนิดนึงนะครับประมาณ 1800R นะครับ Contrast Ratio เนี่ยอยู่ที่ 3,000 ต่อ 1 นะครับซึ่งมากกว่าจอ IPS ปกติเนี่ย3เท่าเลยแต่มุมมอง 178/178 เท่าจอ IPS เลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่สเปคดีมากๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยค่าสี NTSC ก็อยู่ที่ 72% นะครับเช่นเดียวกับรุ่นเดิมๆทั้งหลายนะครับแพ้แค่ตัวแรกที่ 2,000 กว่าๆนะครับตัวนี้ค่าความสว่างอยู่ที่ 250 แคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับมี Game Mode และ Low Input Lag Mode ด้วยนะครับซึ่ง Low Input Lag Mode เนี่ยจะช่วยลดอาการหน่วงนะครับและยังมี Virtual Aim Point นะครับช่วยเล็งให้โจมตีศัตรูง่ายขึ้นด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะกับสาย Gaming แบบเน้นๆเลยนะครับเน้นๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใครที่เอามาดูหนังอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าค่า Contrast Ratio เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับมันสูงกว่าจออื่นเนี่ย3เท่าได้นะครับแล้วค่านี้มันดียังไงนะครับคุณเคยแบบมองที่มืดมาแบบแพนกล้องไปหาถ้ำหรือว่าหาเล่นเกมผีอะไรเงี้ยที่มันมืดๆอะนะครับแต่ว่าสีมันก็ไม่มืดอะนะครับคือมันเป็นสีดำที่มันสว่างอะนะครับมันดูแล้วมันขัดหูขัดตายังไงก็ไม่รู้จริงไหมนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้อันไหนที่มันมืดเนี่ยมันก็จะมืดแบบมีมิติขึ้นนะครับส่วนอะไรที่มันสว่างมันจะได้สดใสขึ้น นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะอัตราส่วนค่าตรงนี้เนี่ยมากกว่าจออื่น3เท่าเลยนะครับเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ 5,000 บาทเนี่ยคุ้มมากๆนะครับในสเปคที่ผมคัดสรรมาใน range ประมาณ 5,000-6,000 เนี่ยผมจะแนะนำตัวนี้ที่สุดนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะมีพวก MSI Optic อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ผมคิดว่าตัวนี้มันโอเคกว่านะครับก็เลยเอาตัวนี้จัดมาลงคลิปซะเลยนะครับและรุ่นต่อไปนะครับขยับงบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยได้แก่ตัวนี้นะครับ Samsung Monitor Curve 2K นะครับก็สเปคเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับแค่เป็น 2K นะครับตัวนี้ก็ราคา 8,190 บาทนะครับจอเนี่ยจะได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น 27 นิ้วนะครับ Panel VA เหมือนเดิม 2K 144Hz Refresh Rate ที่ 4 millisec นะครับสเปคอื่นๆก็จะเหมือนกับรุ่น Full HD อย่างที่ได้กล่าวไปเลยนะครับแต่ว่าก็จะแตกต่างตรงที่มันเป็น 2K นี่แหละก็จะชัดขึ้นจอใหญ่ขึ้นแล้วก็ ความสว่างเพิ่มเป็น 300 แคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับ ก็คือจอสว่างสูงสุดได้มากกว่า อีกนิดนึงนะครับ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับสเปคที่ 4 ที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็คือ Samsung ตัวก่อนหน้านี่แหละนะครับ เหมือนกันเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีโหมด gaming ต่างๆ นานามากมายนะครับ แล้วก็เป็นจอโค้งด้วย คือตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะสำหรับ gaming เหมือนกันนะครับ แค่อัปเกรดความชัดมาเป็นระดับ 2K เท่านั้นเองนะครับ เพิ่มขึ้นมาแค่ 3,000 เท่านั้นนะครับ ซึ่งจอ 2K 144Hz ในราคาประมาณ 8,000 เนี่ย คุ้มมากๆเลยนะครับ ก็แนะนำเป็นอย่างสูงนะครับ จริงๆก็จะมีพวก MSI แล้วก็ LG ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะสเปคก็จะไล่ๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยหยิบมาลงคลิปนั่นเองนะครับ มาดูงบต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ได้แก่ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่พ้นกับค่าย Samsung นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Samsung Monitor นะครับ LU28R550UQEXXT นะครับ เป็นจอ 28 นิ้ว IPS 4K 60Hz Refresh Rate ที่ 4 millisec Contrast 1000 ต่อ 1 นะครับ และค่าความสว่างอยู่ที่ 250 แคนเดล่าต่อตารางเมตร ลืมบอกราคาครับ ตัวนี้แค่ 9,290 เท่านั้นนะครับ มุมมอง 178/178 เลยนะครับ เพราะเป็นจอ IPS ด้วยเนี่ยแหละนะครับ ฟีเจอร์รองรับก็มากมายเหมือนตัวอื่นๆนะครับ รวมถึงมี Gaming Mode ด้วยนะครับ เป็นจอเริ่มต้นที่ดีสำหรับสาย 4K นะครับ ถ้าคุณต้องการเน้นภาพสวย ภาพแบบภาพที่มันสวยชัดละเอียดมากๆเนี่ย แนะนำตัวนี้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังรองรับ HDR10 นะครับ ช่วยให้เห็นช่วง dynamic ขาวดำให้มันมีมิติบริเวณที่มืดเนี่ย มันจะดูอิ่มและลึกขึ้นกว่าจอที่ไม่รองรับ HDR หรือว่าเป็น HDR รุ่นต่ำกว่า ส่วนในที่ที่สว่างเนี่ยจะดูสดใสกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็เป็นจอที่ไร้ขอบนะครับ สังเกตนะขอบจะบางมากนะครับ 3 ด้านเลยนะครับ ซ้ายขวาบน คือเป็นจอที่เจ๋งมากๆ แล้วถ้าซื้อมา 3 หรือ 4 จอเอามาต่อเพิ่มเนี่ย รอยต่อแทบไม่มีเลยนะครับ มันจะได้อรรถรสในการดูหนังเนี่ยมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ดูหนังอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเกมเนี่ยในระดับที่ถ้าคุณต้องการเน้นภาพสวยปรับ 4K Ultra นะครับ เปิด Ray Tracing สวยๆอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นตัว 4K เริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ แนะนำว่าในระดับเริ่มต้นนะ ถ้าคุณต้องการตัวที่ดีกว่านี้เนี่ย เพิ่มงบอีกสัก 2-3 พันเนี่ย มีตัวเจ๋งๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีงบแค่ประมาณ 10,000 เนี่ย ผมแนะนำตัวนี้ที่สุดแล้วนะครับ สเปคสุดยอดที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมหามาได้นะครับ แล้วก็มาดูสเปคตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นค่าย LG นะครับ เป็น LG Monitor Gaming รุ่น 27GN750B นะครับ ก็จะเป็นจอ 27 นิ้ว IPS Full HD นะครับ 240Hz Refresh Rate แค่ 1 millisec เท่านั้นนะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยรองรับ G-Sync ด้วยนะครับ ราคาแค่ประมาณ 10,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ 18,990 บาท Contrast Ratio 1000 ต่อ 1 นะครับ มุมมอง 178/178 นะครับ และมีค่าสี sRGB ที่ 99% นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ และเพียงพอสำหรับการเอามาใช้งานด้านภาพได้ด้วยนะครับ พวกงาน Graphic ตัดต่ออะไรพวกนี้เนี่ยเจ๋งเลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยตัวนี้สว่างได้ถึง 400 แคนเดล่าต่อตารางเมตรเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะกว่าจออื่นๆทั่วไปเนี่ยประมาณ 33% เลยนะครับ นอกจากการรองรับทั้ง FREE และ G-Sync แล้วเนี่ยก็ยังมี Color Calibrate HDR10 Crosshair Back Stabilizer และ Smart Energy Saving ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าฟีเจอร์เนี่ยจัดเต็มสุดๆเลยนะครับ เป็นจอ Full HD ที่สเปคสุดจัดในเกือบทุกด้านเลยนะครับ และสามารถใช้งานด้านภาพได้แบบในระดับโปรเลยด้วยซ้ำอ่ะนะครับ เป็นตัวจบของสายเกม FPS เลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเจ๋งสุดๆ และตัวนี้เนี่ยราคา 11,000เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณจัดสเปคคอมสัก 20,000 อย่างเงี้ย แล้วก็เพิ่มตัวนี้ไปอีก 10,000เป็น 30,000 อย่างเงี้ย เจ๋งเลยนะครับ เล่นเกมปรับสุดลื่นๆนะครับ 240 Hz ชิลมากนะครับ แต่ว่าถ้าจะดันเกมปรับสุดให้ได้สัก 200 เฟรมนี่น่าจะต้องสัก RTX 2070 อะไรเงี้ยนะครับ ต่ำๆก็น่าจะต้องใช้สเปคสัก 30,000 เลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณปรับ low ปรับ medium ได้ไม่ค่อยแคร์นะครับ 20,000 ก็ทำได้สบายๆแล้วล่ะนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใครที่เล่นเกมสาย FPS อย่างเงี้ย เน้นภาพเร็วๆเฮิร์ตซ์สูงๆเนี่ย ตัวนี้คือที่สุดแล้วนะครับ ในราคาที่โคตรคุ้มค่าเลยนะครับ มาดูสเปคตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ได้แก่ตัวนี้นะครับ เป็น LG Monitor เช่นเคยนะครับ 27GL850B นะครับ ตัวนี้ราคา 12,300 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นจอ 27 นิ้ว Nano IPS ด้วยนะครับ 2K 144 Hz 1 millisec นะครับ ค่า Contrast Ratio อยู่ที่ 1,000 ต่อ 1 มุมมอง 178/178 และที่พีคคือค่าสีนะครับ DCI P3 98% นะครับ และแสดงสีได้ถึง 1.07 พันล้านสีนะครับ คือแสดงสีได้เป็นพันล้านสีเลยนะครับ และสว่างถึง 350 แคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับ รองรับ HDR10 รองรับทั้ง FREE และ G-Sync นะครับ มีความลึกสีถึง 10 บิตเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจอปกติเนี่ยมักจะหาได้แค่ประมาณ 8 บิตหรือต่ำกว่านะครับ หายากมากๆที่จะรองรับ 10 บิต 12 บิตเนี่ย ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับ แค่ 12,000 เท่านั้นเองนะครับ มี Low Blue Light มี Flicker Free นะครับ เป็นตัวจบของสาย 2K 144 Hz ได้เลยนะครับ สเปคเนี่ยเรียกได้ว่าสุดจัดมากๆนะครับ ใช้ได้ทั้งทำงานแล้วก็เล่นเกมเลยนะครับ ใช้ด้านทำงานภาพได้ในระดับโปรเลยนะครับ ทั้งค่าสีที่ตรงมากๆนะครับ Color Gamut ก็กว้างมากๆ ความลึกสีก็ 10 บิตเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวจบได้ทั้งสายทำงานและเล่นเกมเลยนะครับ ใครที่ต้องการใช้ทั้ง 2 ด้านนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยแหละนะครับ สุดได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยความชัดก็ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ย Full HD อาจจะไม่ใช่คำตอบของใครหลายๆคนแล้วนะครับ บางคนอาจจะมอง Full HD มองว่า Full HD ไม่ค่อยชัดด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย 2K เต็มๆนะครับ จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเจ๋งมากๆนะครับ ก็ให้เป็นที่สุดของ 2K ในงบหมื่นต้นๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเจ๋งสุดๆเลยนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ยังไม่พ้นกับ LG นะครับ ตัวนี้ก็เป็น LG Monitor นะครับ 32 UK 550B นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นมาอีกพันนิดๆนะครับ เป็น 13,500 นะครับ เป็นจอขนาด 31.5 นิ้วนะครับ Panel VA 4K 60Hz 4 millisec นะครับ Contrast Ratio สูงถึง 3,000 ต่อ 1 นะครับ มุมมอง 178/178 ค่าสี DCI P3 ถึง 95% เลยนะครับ แสดงสีได้ 1.07 พันล้านสีเช่นเดิมนะครับ บอกก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่า 1.07 พันล้านสีเนี่ยมันต้องฮือฮาขนาดนั้นนะครับ คือจอปกติเนี่ยมันจะแสดงได้แค่ 16.7 ล้านเฉดสีนะครับ ก็คือพวกสเปค RGB ทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมากกว่าเป็น100เท่าเลยนะ คือค่าสีนี่คือจัดเต็มมากๆนะครับ เรื่องพวกสีแสงเงาอะไรเงี้ย color gamut กว้างมาก แสดงสีได้เยอะนะครับ รองรับ HDR10 ด้วยนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 300 แคนเดล่าต่อตารางเมตรนะครับ ตัวนี้จะรองรับแค่ FreeSync นะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ ก็จะคล้ายๆกับตัวที่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่เอามาทำงานด้านภาพมากๆนะครับ สเปคเนี่ยถือว่าสุดสำหรับคุณทุกด้านเลยนะ เป็นตัวจบได้เลยนะครับ เทพทั้งสีและแสงเงานะครับ และสำหรับสายเล่นเกมเนี่ย สายที่ต้องการเน้นภาพชัดภาพสวย หรือสายดูหนัง 4K ชัดๆเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลยนะครับ สามารถใช้เป็นตัวจบได้เช่นกันนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่สเปคเจ๋งมากๆนะครับ น่าสนใจมากๆ ราคาแค่ 13,500 เท่านั้นเองนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ก็ขยับงบขึ้นมาอีกแค่ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ จาก Shopee Mall เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ BenQ EW3270U นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 13,790 บาทนะครับ เป็นจอ 31.5 นิ้ว VA 4K 60Hz 4 millisec นะครับ สเปคหลักๆเนี่ยเหมือนกับ LG ตัวที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีค่าความลึกสีที่ 10 บิตเลยนะครับ ฟีเจอร์หลักๆ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ รองรับ HDR ได้นะครับ รับ FreeSync ได้ มี Low Blue Light มี Flicker Free นะครับ แต่ว่ายังมีเทคโนโลยีของเจ้า BenQ เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ตั้งแต่ Brightness Intelligence Plus นะครับ Smart Focus Super Resolution เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากดลิงก์นี้เนี่ยก็รับฟรี 1,000 coin นะครับ ก็ง่ายๆก็คือเหมือนคุณได้คูปองคืนนะครับ และสามารถใช้ได้มูลค่า 1,000 บาทนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าคิดเป็นอีกมุมหนึ่งก็ตัวนี้ราคาแค่ 12,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เหมาะทั้งสำหรับสายงานด้านภาพ แล้วก็เล่นเกมแบบภาพสวยนะครับ สเปคก็จะคล้ายๆกับตัวก่อนนะครับ สุดได้เหมือนกันเลยนะครับ คือจบได้เหมือน LG เลยนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ คือเป็นตัวหนึ่งที่สุดยอดมากนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ 10 ตัวที่ผมคัดสรรมาตั้งแต่งบ 2,000 กลางๆ ไปจนถึง 10,000 กลางๆ นะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ หรือใครใช้ตัวไหนอยู่นะครับ แล้วมันดีไหม แย่ตรงไหน มีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละแบรนด์ที่คุณใช้เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ และถ้าใครที่เจอจอสเปคดีๆ คุ้มๆเนี่ย หรือว่ารู้จักตัวไหนที่มันดีกว่านี้เจ๋งกว่านี้อีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ อัปเดตความรู้กันนะครับ ใช่ มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากพูดนะครับ คือทั้ง 10 ตัวนี้เนี่ย ทุกตัวประกัน 3 ปีนะครับ จริงๆ Xiaomi เนี่ย ก็สเปคค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ว่าประกันน้อยนะครับและผมไม่ค่อยมั่นใจด้านวัสดุเลยนะครับคือประกันคุณให้มาน้อยอย่างเงี้ยจะให้ผมมั่นใจได้ไงว่ามันจะทนนะจริงว่านะครับก็เลยไม่ได้เอามานะครับแต่สเปคเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะใครที่อยากจัดก็จัดได้แต่สำหรับผมเนี่ย รอศึกษาหาข้อมูลอีกสักพักหนึ่งจะดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ซับแล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ